สวัสดีครับผมปีเตอร์พาร์เกอร์ ในวันนี้ผมมีการ์ตูนมาเสนอเรื่อง Spider-Man Fake Red ติดตามรับชมได้เลยครับ ฮะ ฮะฮะตรงไหน มันต้องมีทางออกสินะ ฮะ นั่นไงฮะ โอ้ยลวกลวกลวกอ๋อ เว้นแล้วสิ มันสูงเกินไป ชิบหายไฟมันลามมาแล้ว ลุยลุยตาย ต้องลองดูสักตั้ง นี่ ยอ ไม่ยา ว้าว จับฉันไว้ ฮะ เฮ้
แม่ครับ ขอบคุณพระเจ้า แม่เป็นห่วงลูกเหลือเกิน ขอบคุณมากๆค่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไงเลย
อ่ะไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับสไปดี้
ฉันสิต้องขอบคุณเธอ
เอ๊ะทำไมล่ะครับ สุดยอดเลยสไปดี้ เยี่ยมมาก มาไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา แย่แล้ว ฉันต้องรีบเผ่นจากที่นี่
ทีมกู้ภัยมาถึงแล้ว ผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้ รีบมาดับไฟเร็วเข้า ขอความช่วยเหลือทางนี้ด้วย
ตอนนี้ละ
อ้าวสไปดี้หายไปไหนแล้วน่ะ นั่นสิ เมื่อกี้ยังอยู่เลยนี่นา บ๊ายบาย5 วันต่อมา
โอ้ย ยังปวดทั้งตัวอยู่เลย หืม โอ้ กดไลค์ กดไลค์ <laughs> สไปดี้ผอมลงไปหรือเปล่า เขาดูไม่ค่อยผิวเหมือนเดิมเลย <laughs> ไอ้พวกเวร
ไม่มีใครพบสไปเดอร์แมนเลย หลังจากเหตุการณ์เพลิงไหม้5 วันที่แล้ว
สไปดี้ คุณหายไปอยู่ไหนกันนะ
ไม่ ฉันไม่ใช่ ฉันคือ ปีเตอร์พาร์เกอร์ โปรดติดตามตอนต่อไป ไอ้คอสเพลย์ไร้หัวใจแบบนั้นน่ะมันทิ้งเมืองไปแล้วทุกท่าน นี่พวกคุณไปคาดหวังกับอะไรกับไอ้ตัวที่คลานแล้วคอยซ่อนตัวอยู่ในรางน้ำแบบนั้นนะฮะ เฮ้ยยู ฮ่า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  นี่ลูกใส่อะไรแปลกๆตอนซักด้วยหรือเปล่าเนี่ย จากสีขาวกลายเป็นสีชมพูแล้วเนี่ย
อ่ะเอ๊ะ ผมต้องไปแล้วล่ะครับ ไว้เจอกันนะครับ
เดี๋ยวสิกลับมาก่อนนี่ยู
ยังไม่อยากเชื่อเลย นี่เราทำอะไรแบบนั้นเหรอเนี่ย พ่อหนุ่มสไปดี้ตัวจริงของเราต้องอยู่กับสถานการณ์อันตรายแบบนั้นตลอดเวลา น่าทึ่งเกินกว่าจะเข้าใจเลยแฮะ ถ้าไม่รีบเอาเจนนี่ไปคืนเร็วๆแล้วก็ ไปอยู่ไหนของคุณนะสไปดี้ ยิมหน้าผาจำลอง ทำไมเสียงดังจัง
ว้าว ว้าวฮู้ฮู้
อ๋อ คิดออกแล้ว เทรนเนอร์เป็นคนบอกว่าจะมีการแข่งเร็วๆนี้นี่ แต่อย่างเราคงไม่มีทางทำอะไรได้อะ ช่างมันเถอะ
โอ้โห ด้วยเวลาแบบนั้นความสำเร็จระดับ 3 ยังคงเป็นเลข0อยู่ครับ ส่วนผู้ที่ฝ่าอันตรายคนต่อไปก็คือ นักปีนผาที่เป็นความหวังของโรงเรียน เอมม่าเพียสัน
เหตุผลแรกที่ผมสนใจเอมม่าก็เดาไม่ยาก เพราะว่าเธอเป็นแชมเปี้ยนปีนผา
เอมม่า เอมม่า ลุยเลยเอมม่า เอาละ
นักปีนผาสุดร่าเริงวัยเดียวกัน น้องใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรง
ก้าวได้สวยเอมม่า ไปยังจุด checkpoint แล้วครับ ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าโซนนั้นถูกออกแบบมาให้ยากเป็นพิเศษ
ในตอนแรกผมก็รู้สึกอิจฉาเธอ พอไม่นาน กลับกลายเป็นไฟร้อนที่เผาตัวผมเองแต่ตอนนี้
เธอทำได้แล้วครับ เธอทำได้แล้ว สำหรับอุปสรรคใหญ่ที่สุดจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเพียงแค่เอื้อมแขนแล้วก็ไม่ถึงแน่ๆครับ ทางเดียวก็คือกระโดดเท่านั้น ตอนนี้เอมม่ากั้นหายใจแล้วครับ เธอตัดสินใจโดดไปแล้วครับ โอ้เย่ เธอใช้ double dyno ครับทุกท่าน จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด คนคนเดียวที่ทำได้สำเร็จก็คือ
เหตุผลที่ผมละสายตาจากเธอไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเพราะเธอเป็นแชมป์นักปีนผาหรอกนะ
เอมม่าเพียสันครับ
เพราะว่าผมตกหลุมรักเธอแล้วต่างหากล่ะ
ฉันทำได้แล้วเอมม่า ดีใจด้วยนะ ขอบคุณมากนะทุกคน ไปฉลองชัยชนะหน่อยดีกว่ามา <laughs> เป็นอะไรล่ะยู อย่ายืนอยู่อย่างนั้นสิ ไม่เข้าไปร่วมยินดีกับเธอหน่อยเหรอ อยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับ แค่เพราะอยู่ห้องเดียวกัน ไม่ได้หมายความว่าพวกเรา ดูๆก็น่าจะรู้นะครับ ว่าพวกเราไม่ได้อยู่โลกเดียวกันเลย
เอ้ย นี่เราเผลอเหยียบกับระเบิดเข้ากันเหรอเนี่ย
ระหว่างคนที่มาที่นี่เพราะโดดเรียนกับผู้หญิงแบบเอมม่า วิทยาศาสตร์ยังอธิบายหลักการบิดเบือนของแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้พวกเรามาเจอกันไม่ได้ พวกเรายังไม่เคยคุยกันสักครั้งเลยมั้ง แถมถ้าให้เดานะ เธอไม่รู้ชื่อเราด้วยซ้ำ
ราคาซิยู
ฮะ ฉันเหรอ
ชะ ก็ใช่สิ นายนั่นแหละ ได้ยินมาจากเทรนเนอร์ว่านายมาที่นี่ทุกวันเลย ก็อยากจะลองคุยด้วยอยู่หรอกนะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยอ่ะ นายก็โดดเรียนมาเหมือนกันงั้นเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ
อืมเออ เออ
สวัสดีค่ะ มีคนอยู่ไหมคะ
เออเออ เออคือไม่มีอะไร สบายดีค่ะ เออครับ
เฮ้ยเอมม่า ไปฉลองกันดีกว่า รีบมาเร็วเข้า อ่ะ โทษทีรอแป๊บ น่าเบื่ออะไรแบบนี้ เฮ้ย
ฮ่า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  เออทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ด้วย ฮะ
โอ้ย บ้าเอ้ย พังยับเยินหมด เพราะแกแผนเลยทั้งหมดเนี่ยฮะ เอ้ย นั่นมัน แล้วไอ้ปัญญาอ่อนที่ไหนไปได้พิมพ์เขียวของร้านมาผิดอีกแล้วล่ะฮะ เอาไว้บนที่หลังหน้า ตอนนี้รีบหนีตำรวจก่อนไอ้พวกโง่เอ้ย ออกรถเร็วเข้า เอ้ย ถ้าไม่อยากให้ฉันยิงพวกแกก็รีบออกมาจากรถซะ ไม่ได้หรอกครับมาแม่ผมต้องโกรธแน่ๆเลยอ๋อยอมแล้วจะออกเดี๋ยวนี้แหละครับ โอ้ย แม่น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นเลยเขาต้องเป็นตัวประกันให้พวกเราอะนะ ออกรถ ไม่นะ เอมม่า
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เราจะทำยังไงดี เอ๊ะ
เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรวะนั่น เฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะ
ฮะฮะฮะ ฮะ คือว่ารถคันนั้นมัน ช่วยรีบตามไปด้วยเถอะครับ
เดี๋ยวนะสไปดี้ ถ้าคุณใช้เครื่องพ่นใยไปเอง มันไม่เร็วกว่าหรือครับ
เฮ้ยถ้าผมทำแบบนั้นได้จะขอให้ตามไปทำไมล่ะครับ ทางนั้นครับเร็วเข้า
อ๋อครับ
แย่ละผมลืมกระเป๋าสตางค์
แม่ไม่กล้าเก็บเงินคุณสไปดี้หรอกครับ เดี๋ยวหลานชายผมจะว่าเอา แต่ว่าขอรูปคู่สักรูปจะได้ไหมครับ
เออ <laughs> ก็ได้ครับ
ได้สินะครับ <laughs> งั้นโอเคกดเสียงเข้มเหรอครับ รัดเข็มขัดด้วยนะครับคุณสไปดี้
ช่วยหยุดก่อนครับผมจะอ้วกแล้ว
ยูต้องหลบซ่อนในชุดและโดนบททดสอบที่แสนอันตรายอีกครั้ง โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Spider-Man Fake Red แปลไทยโดยบุรุษเที่ยงคืน ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
It looks like you lost another one.
สำหรับ วันนี้บ๊ายบาย